วันนี้สองรายการเลยนะครับทั้งเพชรยินดีและก็วันลุมพินีศุกร์สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดปีหกหกผมไป เพชรยินดีที่รังสิตก่อนนะคู่แรกคู่เปิดหัวน้องฟาร์มเจอกับนำสุขนำสุขแกก็ประเภท รถถังจากล้านนาอยู่ละต้นๆก็เสียวความหนักความแรงหน่อยครับแต่ผมออกมวยต่อนะชอบไปที่น้องฟาร์มมาครับตั้งต่อเจ็ดศูนย์ศูนย์ราคาอิงจากในเว็บไทเกอร์นะครับเท่ากับว่าลงทุนพันได้เจ็ดร้อยนะครับผมชอบน้องฟาร์มครับต้นๆเสียวความหนักความแรงหน่อยแต่ว่าดูหลากหลายกว่าขึ้นคอเมื่อไหร่ก็รอลุ้นได้เลยชอบน้องฟาร์มดูน่าเล่นครับคู่ที่สองยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้าโอ้หมอนี่ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยอาวุธหนักแรงนะแกออกหนักออกแรงออกเน้นนะครับ เข้าก่อนลุ้นก่อนครับ เข้าก่อนลุ้นทำให้คู่ชกสะดุ้งก่อนเลยอ่าชอบความหนักความแรงชอบความซาดิสของยอดธงชัย ทีเด็ดเก้าเก้าครับตั้งต่อหกหกศูนย์คู่รองแก้มือล้างตาแล้วครับนิโรธช่วงหลังนี่น้ำหนักโตขึ้นมาครับชกทำให้ฟอร์มแกว่งๆเนี่ยแต่ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางละไฟหลังก็แจ้งเกิดไม่ได้สำเร็จนะครับขอล้างตาอีกทีหนึ่งเคยแพ้ปืนกลมา อืมปืนกลตั้งต่อเจ็ดห้าศูนย์ ตั้งต่อเจ็ดห้าศูนย์ตามทรงนี่ยังไงก็ฝีมือครับแข้งของปืนกลไปก่อนแต่ว่าไปปลายนี่นิโรธน่าสนใจเลยครับเดินต่อยท้องปล้ำตีวงในออกหนักออกแรงประเคนเข้าใส่ตุบตับ น่าคู่นี้ต้นกับปลายนะครับแต่งตัวกินสองข้างดีที่สุดปืนกลตั้งต่อเจ็ดห้าศูนย์เข้าปืนกลต้นปลายปลายนิโรธแต่ถ้าให้ชอบตัวให้เลือกตัวชอบเลยเนี่ย แหมผมดูว่าได้ใหญ่ด้วยนะ เออ ปลายปลายน่าลุ้นนิโรธนะ ล่าสุดโชว์ไว้สวยแล้วนะครับล่าสุดโชว์ไว้สวยแล้ว คู่นี้ก็เอียงเอียงเล็กๆนะครับชอบไปที่ปลายปลายของนิโรธแต่ถ้าแต่งตัวกินสองข้างผมว่าดีสุดคู่เอกของรายการครับกัปตันทีมตั้งต่อเจ็ดห้าศูนย์ในการเจอกับเพชรเดชนะครับโอ้คู่นี้สองสไตล์ชอบแบบไหนเลยครับฝีมือของกัปตันทีมหรือว่าลูกหนักของเพชรเดช ต้นๆก็ตามทรงครับกัปตันทีมไปก่อนดูรวดเร็วหลากหลายกว่าแต่ก็ประมาทความคมความหนักแรงของเพชรเดชไม่ได้นะครับ อ่า ราคานี้ดูไม่แพงนะเจ็ดห้าศูนย์ผมว่าทางมวย น่าจะซื้อทางมวยของกัปตันทีมไปก่อน อืมแล้วก็ไปปลายระวังลูกเบียดเสียดสีของ เพชรเดชด้วยโอ้โห เลือกยากเหมือนกันนะดูรักพี่เสียดายน้องอะครับส่วนช่วงหลังคู่ที่ห้าฝากไว้ที่ฉลามขาวคู่ที่หกเพชรตะวันคู่ที่เจ็ดเพชรฟ้าลั่นคู่ที่แปดปราบศึก ส่วนวันลุมพินี ฝากไว้ลุ้นหน่อยนะครับเด็ดดวงเล็กรักเอราวัณสุริยันเล็กลุ้นโบนัสอีกแล้วพระฤหัสน้อยปานเพชรซัมป่างามยอดเหล็กเพชรแล้วก็ฝากไว้ที่วิวอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรฝากพี่ๆทุกท่านไว้ใช้บริการด้วยนะครับ at mu สามแปดเก้า